สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับผม มามาชมกันอีกคลิปครับหลังจากรถทอทงจมครับ ค่อนข้างถอยเทไปแบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายครับดินมันยังไม่อยู่ตัวนะ ก็ดินอาจจะสไลด์ได้ครับ งานนี้ทีมงานรถหกล้อนี่ต้องใช้ฝีมือหน่อย ค่อนข้างจะถอยยากครับ งานนี้ยากครับ อันนี้ก็ เถ้าแก่ใหญ่ครับขับรถไถเองเลย เหล่าน้อยก็สบายเลยงานนี้ยืนดูเถ้าแก่ดัน ใช่ไหมพี่เหลา พี่เหลาบอกลูกพี่ดันไปเลย เดี๋ยวผมจะยืนดู <laughs> ให้ลูกพี่ดันเลยครับเดี๋ยวลูกน้องจะยืนดูเขาว่างั้น <laughs> เดี๋ยวเสียตินจัดรถไถเองเลย โอ้ย โทษทีเด้อพี่น้อง นี่ แน่แน่แน่อย่าตะเลิดเด้อลูกเพ่ ห้ามตะเลิดเด้อ ฝั่งนี้ความสูงก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืมเกือบไปแล้ว ฝั่งนี้น่าจะเป็นการตั้งสูบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับความสูงน่าจะประมาณนี้หรือว่าสูงกว่านี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เถ้าแก่ใหญ่จัดเองครับขับรถไถเองเลย เนี่ยฝั่งเนี้ยที่พี่ตินไม่ดันลงครับตรงนั้นแหละที่รถทอทงจมครับ มาแล้วถอยมาแล้ว ตามมาแล้วหมอตาลครับ ห้ามจมนะลูกเพ่ ค่อนข้างจะยากครับ งานนี้ต้องใช้ฝีมือการถอย
มาดูหมอตากันบ้างครับ ไปซ้ายไปซ้ายนี่ ตรงด้านข้างแล้วนะ ยุบอีกแล้วยุบไปตรงนั้นแหละ ไม่อยู่
<laughs> ถอยได้แค่นั้นนะครับ มันยุบ มันยุบครับ หมอตาล กิ่งไม้เหรอ เนี่ยตรงนั้นนะที่หมอตาลเทครับ มันไม่อยู่ครับ มันยุบตอนที่ถอดธงจมแล้ว อ่ะเสียตินบอกว่าหลังจากสอบสามเสียตินครับ เขาบอกว่าเอาขึ้นอีกครับ อันนี้เอาไปทีละชั้นครับ กลัวอ่าชั้นแรกนี่ก็บดอัดไปด้วยเลย เอาขึ้นอีกครับ น่าจะสูงเท่าๆฝั่งนู้นแหละ โอ้บ่ายมานี่แดดจังปางร้อนมาก เสียตินก็จัดรถไถเองนะครับ ดันเองวันนี้ แดดร้อนมากเลยทุกคน นนท์ถอยไป ถอยไป ถอยดีๆนะนนท์ งานนี้ต้องใช้ ฝีมือการถอยครับ
นั่งกินน้ำตรงนั้นหรือเปล่า ซ้ายหน่อยโน้นซ้ายซ้ายซ้าย เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม อย่าไปหักจ้อๆอย่างนั้นรอหน้ามันตก นาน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  เดินมาพ้นเดินมาพ้น พยายามอย่าไปหักจ้อๆครับถ้ามันมันยุบเลยตั้งลำใหม่เลย ซ้ายหน่อย
ค่อนข้างจะลำบากครับ
ให้มันมั่นใจอ่ะเปิดประตูดู
เปิดแล้วนะ เปิดประตูดูแล้ว
เออ เปิดประตูดูมันจะชัวร์กว่าครับ
ค่อนข้างจะอันตรายมีความเสี่ยงสูงครับแบบนี้ครับ
จ้อๆอย่างนั้นแหละถ้าล้อหน้าไม่ตกก็เรียบร้อยเลย ล้อหน้าตกก็หนักเข้าครับ
ตึงตึงตึง ไปครับลูกน้องเทเท่าแก่ดันพี่เหลายืนดู <laughs> ไปแล้วเท่าแก่ครับ เท่าแก่จวดเองครับ ตื้อ ตรงนั้นนะดันหายดันหายครับ เพราะเนื่องจากตรงนั้นมันจะลึกหน่อย เพราะมันเป็นรอยขาดครับ โอ้แรงจริงๆ อ้าว อย่าให้ติดเด้อลูกเพ่ ก็อันนี้เป็นชั้นแรกครับได้อ่าบดไปในตัวรถหกล้อนี่แหละถอยเหยียบไปเรื่อยๆครับให้ความแน่นนะครับ ให้มันแน่น ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านละ นะครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ